สำเพ็งเด้งดีกับลำไยไหทองคำเธอจะเลือกอะไรมอมแต่คนอื่นบางทีก็มามอมอาจารย์นี่แหละอาจารย์ก็ยังไม่กินเหล้าอยู่ก็มามอมผมเมาครั้งแรกเขาเพราะลำไยเมามอมนี่แหละครับผมสวัสดีครับผมประจักษ์ชัยไหทองคำจากไหทองคำเรคคอร์ดครับ
ค่ะอาจารย์ตอนนี้อาจารย์ดูแลศิลปินอะไรในคนไหนในค่ายบ้างคะ
ก็ตอนนี้ก็มีลำไยนะครับที่เป็นหลักๆอยู่แล้วเป็น head นะครับแล้วก็มีน้องยูกินะครับน้องโชคโชคมงคลน้องดิคิตตี้ครับอ่าหลายๆเบอร์ครับตอนนี้ก็น้องตาลลายสยามด้วยนะครับหลายเบอร์ครับประมาณสามสิบเบอร์
เห็นว่า ค่ะเห็นว่าอาจารย์แต่งเพลงด้วยมีเพลงอะไรบ้างอะคะ
โอ้แต่งเพลงแต่ก่อนเมื่อสักยี่สิบกว่าปีที่แล้วก็แต่งหลายเพลงครับดังบ้างไม่ดังบ้างส่วนมากหนักไปทางไม่ดังครับตอนนั้น <laughs> ก็เลยผันตัวเองมาร้องเพลงนะครับทั้งร้องเพลงแต่งเองด้วยก็หลายเพลงครับแต่ก่อนก็แต่งให้ศิลปินหลายเบอร์ครับก็ทั้งสมจิตบ่อทองทั้งดอกฟ้าเพชรภูพานทั้งส่วนมากจะเป็นหมอลำรุ่นเก่าครับนะครับก็ยังเป็นอาชีพที่เรารักอยู่ก็เลยผันตัวเองมาสร้างนักร้องครับ
อาจารย์เคยบอกว่าตอนเจอพี่ลำไยเนี่ยอาจารย์มีวิธีการดูโหงวเฮ้งของศิลปินในค่ายด้วย
โงเ่เฮงเนี่ยคงจะไม่ไม่ไม่เท่าไหร่หรอกครับแค่ว่าดูดูจากทรงดูจากหน้าตาดูจากเสียงเจอน้องลำไยครั้งแรกก็เห็นว่าน้องเป็นคนเต้นเก่งตอนนั้นก็ยังร้องเพี้ยนอยู่ด้วยซ้ำไปเพิ่งแตกสาวมาตอนนั้นอายุประมาณสักสิบเจ็ดก็เลยเอามาลองดูว่าร้องเพลงสไตล์ไหนได้บ้างว่าน้องเคยเป็นหมอลำซิ่งมาก่อนไหมหรือว่าเป็นวาไรตี้ร้องงานลานเบียร์งานบวชงานแต่งอะไรประมาณนี้ครับก็เลยชวนเข้ามาตอนนั้นยังไม่เป็นค่ายด้วยตอนนั้นก็เป็นแค่คนแต่งเพลงธรรมดาเพลงมันมาโดนกระแสโซเชียลมันมาพอดีปีห้าเก้าต่อหกศูนย์นะครับรู้จักลำไยปีห้าแปดก็มาดังปีห้าเก้านะครับเริ่มเป็นสาวขาเลาะมาแล้วเริ่มเป็นค่ายมาหลังจากนั้นครับ
ค่ะก่อนที่จะมาเป็นลำไยเนี่ยเห็นบอกว่ามีชื่ออื่นด้วย
แต่ก่อนตั้งไว้นะครับสองชื่อก็คือน้องลำไยไหทองคำแล้วก็สำเพ็งเด้งดีถ้าเข้าค่ายแล้วขออย่างเดียวได้ไหมเปลี่ยนชื่อให้อาจารย์ได้ไหมเปลี่ยนให้มันโดนใจได้ไหมเพราะว่าถ้าเป็นชื่อจริงเนี่ยบางทีมันไม่ได้ตั้งชื่อมาเพื่อจะเป็นนักร้องด้วยชื่อสุพรรษาอย่างเงี้ยถ้าอาจารย์ให้ชื่อเธอเลือกสองชื่อสำเพ็งเด้งดีกับลำไยไหทองคำเธอจะเลือกอะไรลำไยว่าอาจารย์หนูเอาลำไยด้วย <laughs> ก็เลยถูกใจเราก็เหมือนกันว่าเพราะเราเคยตั้งลำยองหนองหินห่าวเมรีหนองฮีใหญ่ลำไยไหทองคำเราก็เลยโดนมาเลยก็คือได้ได้เป็นชื่อที่แบบในใจเราที่ตั้งใจไว้อยู่แล้ว
ค่ะแอบเมาท์พี่ลำไยนิดนึงค่ะมีมุมไหนที่แฟนคลับไม่ค่อยรู้ไหมคะ
ไม่จริงลำไยก็เป็นคนเป็นคน friendly อยู่แล้วเป็นคนสนุกอยู่แล้วครับก็ชอบอยู่ว่าลำไยเนี่ยเก็บอาการดีอันนี้ต้องยอมรับนะครับเก็บอาการบางทีมีคนกระชากมีคนดึงหรือว่าทำให้ไม่พอใจมาจิกจับเวลาจับมือก็เอาเล็บเล็บเนี่ยมาจิกเนี่ยน้องก็รู้สึกอยู่บางทีก็เจ็บแต่ว่าก็ไม่แสดงอาการออกหลายคนก็เคยเห็นนะครับว่าที่รักอย่าดึงนะที่รักถ้าถ้าลำไยหัวสักลงไปนะมันจะไม่มีคนร้องต่อนะงานจะไม่จบคือน้องแก้ปัญหาดีอยู่ดักดาของนางก็มีอยู่นะครับแต่ก็ยังไม่เห็นมุมที่ ไปเมาเหล้าเมายาแบบเสียรูปเสียอาการเสียทรง ส่วนมากถ้าดื่มก็มีแต่ยกให้คนอื่นพูดง่ายคือมอมแต่คนอื่นบางทีก็มามอมอาจารย์นี่แหละอาจารย์ก็ยังไม่กินเหล้าอยู่ก็มามอม ผมเมาครั้งแรกเพราะว่าลำไยเมามอมนี่แหละ
ปั้นศิลปินในยุคนี้ค่ะเป็นยุคที่แบบว่ามีศิลปินเกิดขึ้นเยอะมากอย่างเงี้ยอาจารย์มีวิธีทำยังไงให้แบบศิลปินดังแล้วก็แบบดังได้นานๆ
อยู่ที่วาสนาของศิลปินด้วยนะ ว่าเขาจะเปิดเปิดใจในการรับอะไรเข้าใหม่ใหม่ๆไปไหม ถ้าเป็นคนที่ปิดกั้นมาว่าเราเก่งแล้ว เราดังแล้ว เรามาไกลแล้ว เราสวยแล้ว เราก็จะบอกอะไรไม่ได้ บางอย่างเนี่ยต้องบอกให้เขาขยันก่อนคือขยันสร้างตัวตน ขยันโพสต์ ขยันแชร์ แล้วก็ที่สำคัญคือเพื่อนในวงเพื่อนในวงการนะไม่ใช่แค่เพื่อนในค่ายนะ เพื่อนในวงการปล่อยเพลงเนี่ยก็ต้องมีน้ำใจในการแชร์ให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆ เพื่ออะไรครับเขาเรียกว่ากัลยาณมิตรในวงการ ขยันซ้อมนะครับ บางคนเก่งขนาดไหนก็แล้วแต่ครับ เพลงมันมาใหม่ มาไวทุกอาทิตย์ เพลงในกระแสแต่ละอาทิตย์เนี่ยมันเปลี่ยนใครเล่นเพลงอะไรไปแล้ว เราต้องตามไหม หรือโซเชียล TikTok ตอนนี้เพลงเพลงมาจากประเทศลาว เพลงมาจากเกาหลีมาจากยุโรปมีเพลงไหนดังใน TikTok เราก็ต้องเป็นคนสรรหาเพื่อเล่น TikTok กับเขาบ้าง มันจะได้มีมันจะได้มีกระแสครับผมก็ยังไงก็ไหทองคำนะครับ ก็ถือว่าเป็นค่ายน้องใหม่ วันนี้เติบโตมาเป็นค่ายขนาดกลางของเมืองไทยนะครับ เราก็ต้องกราบขอบพระคุณนะครับ เอฟ ซี แฟนเพลงแฟนคลับทั่วประเทศนะครับผมแล้วก็ให้กำลังใจทีมงานไหทองคำในการสร้างงานศิลป์นะครับไปเรื่อยๆนะครับไม่ว่าจะเป็นน้องลำไยน้องยูกิน้องโชค น้องดิคิตตี้นะครับศิลปินของไหทองคำอีกประมาณ สามสิบ เบอร์กราบขอบพระคุณครับสำหรับไหทองคำอินดี้ครับกราบขอบพระคุณครับ